เกมมันดูแปลกๆเลยเนาะดูแบบค้างๆดูแบบช้าๆเลยเนาะ ชาร์ลอต เขาบอกว่าชาร์ลอต ชาร์ลอตชาร์ลอตโต ชาร์ลอตเต อุ้ยมาถึงมาถึงใช้คำสาปเลยวะ ได้นี่รอลุ้น คนด้วง ต้องมีแล้วต้องมีแล้ว กิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องมีอย่างต่อเนื่อง
Too easy.
ยู อี ซี โอ้ตรงนี้กล่อง กล่องทูบสองกล่องเลยตรงเนี้ย Jesus Christ แกะก่อน แกะก่อนสวดเผื่อผีมาเราตั้งที่อื่นกัน
พุทธยมภสัจจะภะกะสัพเพทายมพัฒนะภะกะสัจจะ สัพเพทวาปิศาเจวะ อาราภกาทโยยะสังขังตาลปัตตังทิวาสัพเพยขา ปลายันติสัพพะ
You weakling. You're no match. Too easy.
ควรใช้ยาเองไหมหรือให้มีมิวเต้นดิ เอาเฮ้ย
Go ahead. Got you.
ตู้
Got you.
อ้าว แล้วกูเลยไม่ได้เลยทีนี้ ไป ติดเชื้อมันคูลดาวน์พอดีเลย ตัวไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวเรียบร้อย ไม่ใครสวดเลย
You imbecile. Got you.
พุทธยม
ถ้าปิดโซนตรงนี้น่าแย่ ไม่น่าโซนนะ ดูทรงละ ไล่ไล่ยาว
ยมภาธนาภกสัจจะ
มันจะเฝ้าวิญญาณนะ ไม่เฝ้าเว้ย
Can't feel a thing.
ตามน้อง แต่น้องดื่ม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา
มันมาอีกแล้ว เชื่อ เชื่อพลังเมื่อพลังเมื่อทีชาติ อันนี้ยิงไปนี้ ยิงไปนี้ยิงไปนี้
Too easy.
นั่นแน่
That tickles.
ไป ยังมา ไอพิสุทธิ์เออ ไอสุดจริง ครับพี่จันครับสวัสดีทุกคนครับผม สุดแจ็คประดัดบอก เจมัดปทุมราชของพี่ ออกมาก่อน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 
ยายะ มะหะตะนะ ปะกะสะจะ สัพเพ ทวา ปิศาเจวะ หะละวะกาสะโยปิยะ คะขัง ตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วะชิราวุธัง เวสสุวัณณัสสะ คทาวุธัง อาฬวกัสสะ ทุสาวุธัง ยามานัสสะ นายนาวุธัง
เอาไปดิ
Just gonna stand
ทุบละ เออ บล็อกเออ
Got you. Got you. That tickles.
อ่าอ่า เอ๊ะ ราทุมราช <laughs> โดนแบบปทุมราชเอาไปสอบวะทุกคน สอนว่าสอนว่า โอ้ยทวีชาติแบบทวีชาติแบบ <laughs> ให้โดนเศษเศษอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือก็ตุยแล้ว
Got you.
ช่วยแล้วมันช่วยแล้ว ปทุมราช <laughs> ขานเข้าพุ่มมาเลย
สวัสดีครับพี่แรมสวัสดีครับ
มามามา เจะมาปทุมราชเอาไปสามหมัดทุกคน สองร้อยสิบเบาๆ